ไอ้โซ่
ไอ้
ได้เวลฟรีเลยไอ้เหี้ย
อ๋อกวางเตียงแล้วเตียงหาย
พวกมึงมันกระจอกไอ้เหี้ยต้องดูกูเนี่ยมึงรอดูคนเก่งได้เลยอืด
ฮะเฮ้ยคนเก่งอ่ะโฟก
เก่งเยอะ
ไหนคนเก่งโฟกเฮ้ย
จากขนาดนั้นกัน
อืดแต่กู
เฉียบ
ดี ดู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 
หมอ
ดูดิ
ตาย
เอาไอ้เชี่ยที่วางดินนะสัส
เขี้ยหมอ
โอ้กูไม่ยอมไอ้เหี้ย
ความกดดัน เหี้ย
เป็นไงโฟกดูเป็นตัวอย่างโฟก
เฮ้ยเจ็บใจเหี้ยดิ
ขอโทษ
ว่าดิโถว่าดิเอ้ยเดี๋ยวกูขึ้นไปตอนมันเอง
มาดิสัตว์มามาดิเยี่ยมมาดิ
จับใจเว้ย
เฮ้ยยิงธนูไฟเฮ้ยเหี้ย
อย่ายิงกู
หมั่นไส้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ทำอะไรกูฮะ เฮ้ยพวกเหี้ยเนี่ย
ยา อะไรอะไรเออได้แค่นี้เหรอครับ
ได้แค่นี้เหรอไอ้สัส
โอ้ ย
ไอ้เหี้ยกูศูนย์เลยไอ้เหี้ย
หมายเลขศูนย์ด้วย
ศูนย์แม่งเอ้ย
อะไรอ่ะยิงไม่มันเหมือนที่พูดเลยอ่ะ
โฟก โฟก
ยิงไม่มันเหมือนที่พูดเลยอ่ะ
เฮ้ยมันโดนกูทำไมมันโดนวะ
โฟกสัตว์ เฮ้ย เฮ้ยได้แค่นี้เองเหรอโฟก หลบก็ไม่ได้
กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
กระจอกจริงๆ กระจอกจริงๆ
กวนตีนหน่อยสัตว์
โฟก
กวนตีนหน่อยสัตว์
โฟก
กูไม่ไหวแล้วกูหวั่นไส้มึงแล้วตัว
โอ้
โดนด้วย
มาดิสัตว์
โอ้
ตาพวกมึงไอ้พวกกี้
มาดิสัตว์มาดิมาดิ มาดิมาดิ
มาดิหมอปลา
โอ้ไม่แม่นเลยไม่แม่นเลยเหี้ยไม่แม่นเลยสัตว์ไม่แม่นเลยไวไวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยมันเอา diamond sword ไอ้เหี้ยมันเสกโซมันเสก
โอ้มึงเสกทำไมโฟก
กูหวั่นไส้
โอ้มึงจะเสกทำไม
หวั่นไส้อะไร นี่กูอยากฆ่าทุกคนมากเลยเหี้ย
โอ้เกินไป เกินไปเกินไป
กูจะฆ่ามึงไอ้ creeper ไอ้เหี้ย
เกินไปสัตว์ ไอสัตว์ มึงเสกเหรอเยี่ยมเสกไอสัตว์
สวัสดี creeper เอามึงพูดมากเหรอมึงอยากตายเหรอวะฮะ
เหี้ย
ฮะ
เออ
ฮะไหนอีก
มันเสกไอ้เหี้ย
ใครอีก
ไอ้เหี้ยนี่เสก
ใครอีกไอ้สัส
ดูเพื่อนเมื่อกี้
เพื่อนมึงบ้า
แค่ไหนกัน
เพื่อนมึงบ้า
เหี้ยมึงแค่ไหนกันเดียวอะ
เพื่อนมึงมันบ้า เพื่อนมึงมันบ้า
มึงแค่ไหนกันเดียว
เพื่อนมึงมันบ้า
กูจะฆ่ามึงไอ้เหี้ยผมไป
เพื่อนมึงมันบ้า
มึงเป็นคุยอะไร creeper ฮะ
โซ่หลุดไอ้เหี้ยโฟกโซ่เลย
เพื่อนมึงมันบ้าตาเพื่อนมึงมันบ้า ลุกตัวไหนเข้ามึงกู
ไอ้หมอบ้ากันปี
เหี้ย
ไม่บอกอยู่ตรง
กู กูจะฆ่ามึง
โซ่หลุดแล้วโซ่หลุดแล้ว
เล็กช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
โซ่หลุดแล้วเพื่อน
ช่วยกูด้วย
มึงไล่กัดทุกคนแล้ว
เสกไอ้เหี้ยแอดมันหัวคุยสัตว์ไอ้เหี้ยตีมันไม่ได้โสไอ้เหี้ยโสไอ้เหี้ยตีมันไม่เจ็บอ่ะไอ้เหี้ย
ผม
เอ้ยถ้าเสียงนี้มึงสร้างโบใหม่เลย
โอ้ย
เออสร้างโบใหม่เลย
กูยอมสร้าง world ใหม่เฮียกูยอมสร้าง world ใหม่ไอ้สัตว์
ไม่ดีเลยไม่ดีเลยโฟกโฟ
คนไอ้เหี้ย กูจะฆ่าคนในสัตว์ เอื้อ
ได้แค่นี้เหรอ
โอ
เรียนแค่เดียวเลย
้
เออได้แค่นี้เหรอวะ
กูจะโซ่หลุดอีกแล้วนะโอ้ยเหี้ยกูไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยดึงไว้ดึงไว้
ไอ้เหี้ย
ดึงไว้ดึงไว้
มึง
ดึงไว้อยู่กูดึงไว้อยู่กูโดน
สร้าง world ใหม่
โสย่อย่อย่อให้
กู
ดึงไว้
โสมันจะ
ยอมสร้าง
ดึงไว้
ไม่เห็นชื่อ
world ใหม่
ดึงไว้
จะไม่เห็นชื่อไม่เห็นชื่อ
หนีหนีหนี
มันจะไม่เห็น
ยื้อสุดๆแล้วกูยื้อสุดๆแล้วกูยื้อสุดๆ
กูจะฆ่าพวกมึงไอ้เหี้ย
ไอ้หลุดแล้วหลุดแล้วหลุด
กูจะฆ่าพวกมึงไอ้สัตว์เดี๋ยว
ใช้โชว์อะไรเนี่ยไปซื้อมาใหม่เลยนะเฮีย
คนตีนเหรอ
หลุดแล้วไอ้เหี้ยหลุดแล้ว
ถูกเลย
เฮ้ย
หลุดแล้ว
เฮ้ย
หลุดแล้ว
มันอยู่ไหนวะ
สุดยอดโส
ไหนวะ
สวยสวยอย่างเงี้ย
มึงทำอะไรฮะ
มันจะทีพีมันจะทีพี
มึงทำอะไร ฮะ
มันจะทีพี
มึงทำอะไร
โส
เดี๋ยวแป๊บนึง
อย่าตีกูเลยเหี้ย ย่อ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 ไว้สวยย่อไว้ ไอ้เหี้ย
เวอร์นั้นมันเน่าไปแล้วอ่ะดูโฟกเล่นดิ